เอาสวัสดีครับพอดีสวัสดีน้องเบียร์จานบาทนะครับเพิ่นถามข่าวถามข่าวเพิ่นมาแตะเฮ็ดบุญ มาแวะพอดีน้องเบียร์มาสอบถามเรื่องจะจะย้ายน้องออร์แกนเนาะครับเนาะก็เลยได้บอกไปแล้วในในคลิปอาจารย์บาทคลิปน้องเบียร์เมื่อกี้เดี๋ยวผมขอบอกในคลิปผมเมื่อกี้น้องเบียร์ถามเรื่องจะย้ายลูกนะครับ คือเพื่อนจะย้ายผมก็บอกไปแล้วในในกรณีย้ายนะครับ ก็คือย้ายมีอยู่สามประเภท ย้ายปลายทางย้ายต้นทางแล้วก็ย้ายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับย้ายต้นทางก็คือ เจ้าบ้านที่อยู่กรุงเทพแจ้งย้ายให้เพื่อนแล้วก็ส่งใบแจ้งย้ายมามาที่บ้านแล้วก็ให้เจ้าบ้านหลังที่สิเข้ามาสำนักทะเบียนอำเภอสองย้ายปลายทางก็คือแม่แม่ดำเนินการเอาใบไปเกิดลูกมาที่สำนักทะเบียนอำเภอเลย มาแล้วก็มาแจ้งย้ายเขาแล้วก็เจ้าบ้านหลังที่จะเข้ามาด้วยกับสามผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นก็คือระบบไทยดีไทยดีนี่ก็คือต้องโหลดแอปไทยดีมาก่อนโหลดแอปไทยดีแล้วก็เข้ามายื่นที่สำนักทะเบียนอำเภอ แล้วก็ใช้ระบบไทยดีเนี่ยเจ้าบ้านต้องมีระบบเพื่อน อันที่สามเนี่ยบ่บ่แนะนำดอกยากพอบอกเรื่องระบบไทยดีมันนี่ฝากนะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก นะครับ โหลดแอปไทยดี สมัครคนละครึ่งพากันมีไป
ได้แล้วค่ะ
นั่นแหละรอบรอบนี้ สองพันสี่เด้เพราะว่าวันนี้ที่สำที่สำนักทะเบียนเฮาเนี่ยพี่น้องมามาหลาย
ของหนูได้ประมาณสองพันนี่ล่ะ
เออพี่น้องมาหลายเพราะว่าพอไปทำโหลดแอปแล้วบัตรใส่บ่ได้เพิ่นก็มาถ่ายบัตรคนเพิ่งคนเพิ่งว่างเพิ่งบาง
อ๋อมายืนยันตัวตนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่มายืนยันตัวตนที่อำเภอ เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิว่า นี่เกิดอะไรขึ้นนี่สองคนเพิ่นจังมาเพิ่นมาติดต่อสอบถามเรื่องอ่าจะย้ายนะครับย้ายน้องออร์แกนเนาะเพราะว่าเพิ่นสิเพิ่นก็อาจจะวางแผนน้องโตแล้วสามารถดูแลตัวเองได้แล้ว อาจจะย้ายมาบ้านเฮา
แล้วก็แล้วก็หนูสิถามเรื่องเปลี่ยนชื่อไหมคะ
อยากเปลี่ยนชื่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อทั้งเอาชื่อตัวเองแล้วก็ชื่อลูกเนาะกรณีลูก เปลี่ยนชื่อของลูกเนี่ยเราก็ยื่นคำร้องให้ลูก การเปลี่ยนชื่อเนี่ยชื่อที่จะใช้ได้เนี่ยต้องบ่มีคำพ้องเสียงที่สื่อไปในทางที่ไม่ดีนะครับ คือแล้วก็ชื่อที่ใช้เนี่ยต้องบ่ไปเกี่ยวกับอ่าราชวงศ์อ่านั่นนะก็คือนะครับ สามารถยื่นได้ถ้าเราบรรลุนิติภาวะก็ยื่นเปลี่ยนได้เลยนะครับสองลูกเนี่ยเขาต้องยื่นให้ลูกนะครับกับเบิ่งชื่อส่วนนามสกุล สมมุติว่าใครอยากเปลี่ยนนามสกุล นามสกุลก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนนามสกุลนี่แต่ต้องไม่ไปซ้ำกับคนอื่น ที่เพิ่นมีอยู่แล้ว แต่บางคนนามสกุลเพิ่นเพิ่นสิไปเปลี่ยนนามสกุลจังซี่เพิ่นสิเป็นเอาเพิ่ม สกุลกลาง ชื่อสกุลกลางคือสมมุติว่าอ่านามสกุลของของยังของพ่อเองเนี่ยอ้าววารีศรีอาจจะเพิ่มเพิ่มก่อนอาจจะมีอ่าไอ้ก่อนคำนั่นเขาเรียกว่าสกุลกลางเขาอาจจะเพิ่มเพิ่มสีเพิ่มศักดิ์ศรีเพิ่มอิหยังเข้าไปนั่นแหละเขาเรียกว่าสสกุลกลาง
ถ้าสมมติว่าเราจะแบบตั้งนามสกุลขึ้นมาเองได้ไหมคะ
ได้ตั้งตั้งนี่ก็คือได้แต่อย่าให้ไปซ้ำกับ คือมาเบิ่งอยู่ในระบบเฮาเพื่อเฮาไปหามีพระเกจิหรือมีคนเพิ่นตั้งให้จั่งซี้เราก็ไปไปดูแล้วก็ทีนี้ก็มาตรวจที่สำนักทะเบียน สามารถตรวจได้ว่า อันนี้ชื่อสกุลนี้ ชื่อนี้มีคนตั้งหรือยัง มีใครตั้งแล้วไป อันนี้นะครับอันนี้คือขออนุญาตนำความรู้มาฝากพ่อ
ความรู้ใหม่อีหลีเพราะว่าเหมือนเหมือนเคยเห็นแต่เขาว่ามันสามารถทำนามสกุลขึ้นมาเองได้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ๆใช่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  ใช่แม่นแม่นแม่นได้ได้ครับ แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ การเปลี่ยนสกุลน่ะ ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน บางเทื่อเราเปลี่ยนพ่อแม่บรรพบุรุษจั่งซี้บางเทื่อเพิ่นเห็นดีนำบ่เราก็ต้องไปบอกเพิ่นนำคือกันแต่ส่วนมากเขาเจ้าสิสิบ่เปลี่ยนออกจากไอ้จากไอ้สกุลเก่าไปเลย สมมุติว่าสกุลเก่านี่เอาเปลี่ยนคำเป็นศรีเป็นทรงเป็นนั่นมาใส่เป็นสกุลกลางเพิ่มเพิ่มคำนำหน้าเพิ่มไป
อื
จากสกุลเก่า
ม
ให้เพิ่มขึ้นมา ส่วนมากเขาเจ้าจะจะทำกันแบบนั้น
ค่ะสมมุติว่าหนูจะเปลี่ยนชื่อหนูก็เปลี่ยนได้ใช่ไหม
นะ ได้ได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนได้ เพราะว่าเราบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับถ้าหลัง
ค่ะเวเวลาเราไปยื่นธนาคารอะไรอย่างนี้ได้ไหม
อ่าเวทที่นี่ถ้าเราเปลี่ยนแล้วเราต้องใส่ใบแบบเปลี่ยนชื่อนั้นแบบเปลี่ยนชื่อนั้นนะครับ
ค่ะเปลี่ยน
ไปแนบแก้ไขเอกสาร ทั้งธนาคารทั้งเอกสารการเรียนเราเคยศึกษาวุฒิการศึกษาอิหยังจั่งซี้นะครับ ต้องไปนั่นยื่นแก้แก้ไขที่เกี่ยวข้อง ทั้งสมุดบัญชีธนาคารหยังเราต้องเอาอันนี้ไปแนบแม่นที่นี่พากัน
อย่างเช่นทะเบียนรถก็ได้แม่นบ่
คู่มือรถแม่นในคู่มือรถในสัญญาต้องไปยื่นยื่นแก้ไขเปลี่ยนแปลง เอาถือว่าเอาข้อมูลมาฝากเพราะว่าแม่เนาะมื้อนี้เนาะมาเห็นกัน
เพราะว่ามีแผนว่าจะเปลี่ยนชื่อ
ครับ
ค่ะมีแผนว่าสิเปลี่ยนชื่อนำ
ก็ อืมอืมอืม
ก็เลยบ่ทันมีโอกาสได้เปลี่ยนแต่ว่าก็อยากรู้ว่ามันมีหยังแหน่
อ่า ครับ เลยได้ถือโอกาสมาแวะมายื่นมานี่ติเพราะว่า
ค่ะ
เห็นว่าพากันมาแต่วัดติไปทำบุญ
แม่นค่ะ มาแต่วัด
ฝันว่าติ
แม่นค่ะ
อืมเอา
แล้ว ฝันนอนฝันแล้วก็นอนละเมอไห้ร้อง
อืม
ตื่นหนูก็เลยปลุกเลาหนูย้านเลาช็อก
โอ้
บ่เคยฝันจักเทื่อ
บ่
แม่น เป็น
ฝันฝันว่า
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะ
เออ
ผม มันเป็นฝันยาม ยามช่วงแปดโมงเช้า
ฝันเช้าเพราะว่าเจ้าของตื่นแล้วเนาะ
ช่วงแปดโมงเช้า แม่นครับ
อืม
ตอนฝันนั้นก็คือ มันก็บ่เชิงว่าอันนี้ดอก คือเราหลับลึกคักคักนี่ล่ะ
อืม
เออ แต่อันนี้ตื่นแล้วเล่นโทรศัพท์ส่วนส่วนอยู่ข้างหมู่ แต่ผมหั้นหลับคักหลับแน่แล้วผมฝันว่าผมกำลังไหว้ เพิ่นเหมือนกับว่าเขาไหว้ครูกันน่ะ แล้วมันมี มันมีกลองอยู่จำนวนหนึ่ง มันเป็นกลองตี คือจั่งบ้านเรานี่ล่ะ
อืม
เรียงกันอยู่ข้างหน้าแล้วก็เป็นรูปภาพอิหยังสักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นคือจั่งเราเฮ็ดพิธีไหว้ครูทั่วไป
ครับ
เออ บัดนี้กำลังไหว้อยู่ดีดีแล้ว มันมีผู้ใหญ่หนึ่งเลาถือค้อนมา
อืม
เลาสิเอาไปตีกลอง
อืม
แต่ว่าเลาเลือกที่ตีหน่วยที่สาม
โอ้
เลาตีลงแล้วมันยุบลงแต่ว่ามันหั้งบ่แตก
อืม
แล้วก็คนในงานก็ช็อก มีผมคนเดียวลุกขึ้นไปซุกเลา ซุกเลาออก ผลักเลาออก พอตั้งแต่เลาล้มลงเลาก็แห้งเหี่ยวไปเลย
อื
กลายเป็นศพไปเลยจั่งซี้นะ
ม
เออ ผมก็เลยร้องบัดนี้ ผมตื่นนะ ผมตกใจ
อ๋อ
เลาร้องแบบ <laughs> จั่งซี้ล่ะ
อันนี้ก็เลยปลุก
โอ้
ตั้งหลายเทื่อหนูก็เลยปลุกเลา
ขึ้นมา
หนูย้านเลาช็อก
อืม อืมย้านไหลย้านไหล
แม่นค่ะย้านไหล
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าผู้ลางคนเขาฝัน
เอ้า เลาก็เป็นคนดีดีนี่ล่ะ ย่างออกมาถือ มาตีกลองตัวนั้น
อืมพอเราห้ามไปแล้วเพิ่นก็เลยสิหายไป
เพิ่น
แบบ
นอนแอ้งแม้งแล้ววูบแบบ
ร่างเหี่ยวลง
เหี่ยวลงเป็น เอ้า คือเป็นจั่งซั้น ผมก็เลยตกใจก็เลยร้องขึ้น
อืม อืมอืมอืม
ผมบ่รู้ตัวเลยว่าผมร้องหยัง แต่เพิ่นนี่อ้ายอ้ายอ้ายว่าซั้น
ก็เลย ก็เลยเห็นนั่น
ปลุกเลา อ้ายอ้ายอ้ายเป็นหยังว่าซั้นดอก อ้ายคือร้องว่าซั้นดอก
ก็เลย ตื่นมาก็เลยคิดว่าอยากเฮ็ดบุญ
อืม
ก็เลยคิดพ้อวัดหลวงปู่ศิลา ก็เลยมาวัดหลวงปู่ศิลา
เพราะว่า
แม่น
โซนกาฬสินธุ์เรากับ
แม่นครับ
กับมีหลวงปู่ศิลากับวัดอีกวัดหนึ่งกับวัดหลวงหลวงปู่หนูอินทร์
แม่น
แม่น
ไป ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วติอืมเอ้าจั่งใดก็ขอให้ทั้งสองนั่นล่ะก็ผ่านพ้นไปด้วยดีอย่ามีปัญหาอุปสรรคติดขัดเฮงๆปังๆนะครับเพิ่นไปเริ่มต้นใหม่กับวงใหม่ก็ปังๆเพิ่นแวะมานี่ครับนี่ตอนนี้อยู่ที่สำนักทะเบียน
แม่นค่ะ
สำนักทะเบียนอำเภอตอนนี้ก็จะสี่โมงแลงบ่ายสามกว่าสี่โมงว่างว่างครับก็ฝากด้วยครับเด้อพี่น้องที่เขาได้โหลดแอปใช้ดีเลยโหลดคนละครึ่งตอนนี้ก็ยังมีสิทธิ์อีกสี่ล้านนะครับสี่ล้านหนึ่งแสนเนี่ยสิทธิ์
ส่งให้บัตรลงแหน่
สี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสองสิทธิ์นะครับ
บ่ไป หาหม้องยืนยันตัวตน
เอายื่นยื่นยื่นโหลดแอปมาจากไหนก็
บ่ใส่
เอาฝากพี่น้องเข้าไปโหลดแอปกัน
บ่เรา สมมุติเราใช้อันนี้เนาะ
โหลดแอปก่อน
โหลดแล้วแล้วบัดนี้เราสิ
อืม
เราสิลงอันนี้
แล้วก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชน
เอาเพิ่นแวะมากาฬสินธุ์นะครับนำกัน
แล้วก็เบอร์โทรมือถือแล้วก็
ก็เลยนี่เอาจังไดฝากพี่น้องเอฟ
จะส่งรหัสหา
ซีไว้ นะครับพอดีน้องเบียร์เพิ่นเข้ามาคุยมาถามเรื่องย้ายเรื่องเปลี่ยนชื่อนะครับเดี๋ยว
แม่น
ดำเนินการเอกสารธุรกรรมให้กันก่อนจังไดก็ฝากพี่น้องขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่
เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อาจารย์บาสเพิ่นมา ยืนยัน นะครับ ติดต่องานที่สำนักทะเบียน
ไอดี อ๋อต้องใช้ไอดี บ่แม่นแอปเป๋าตังแม่นบ่